สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ สบายดีหมดทุกคนเนาะ วันนี้ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วทุกคน หลังจากที่ไปตลาดบางใหญ่มาเนาะ ได้หน่อไม้มานี่ น้ำ แล้วก็อันนี้สับปะรด เออสับปะรดสี่สิบบาทเลยนะทุกคน แล้วก็หมูเนาะ เดี๋ยวหนูจะไปหมักไว้ แล้วก็เอาไว้ป่นเนาะ ทำเมนูป่นนะทุกคน แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียว โอ้บ่แม่นอันนี้อะโวคาโดลูกละสี่สิบบาท นุชซื้อมาลองกินบ่เคยกินเนาะ เห็นเขารีวิวแล้วอยากกิน อ้อแต่ละ แล้วก็มีข้าวเหนียวเนาะทุกคน นี่ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว อืม เดี๋ยวสิไปมักเนื้อไว้แล้วก็ มักก็บ่มีหยังดอกมีแต่เกลือแป้งนัวเนาะกระเทียมแค่นั้น เอาไว้ป่นตอนแลงเนาะ ป๊าดทุกคนลืมอย่างอย่างหนึ่ง ลืมผัก ลืมผักหอมมาใส่ป่น ห้าโมงไปที่เรียบร้อยทุกคน นี่ฟันขาวไหม <laughs> ขอโชว์ฟันหน่อย เก้าร้อยบาทนะคะ ไม่เป็นไรเพื่อสุขภาพที่ดี ฝนก็มืดอยู่ทุกคนตอนนี้ห้าโมงแล้ว วันหยุดผ่านไปไวมาก เดี๋ยวนุชก็จะไปมักเนื้อแล้วก็เดี๋ยวรอเฮ็ดกินตอนแลงเนาะ ก็หลังจากที่กลับมาจากตลาดนะทุกคน โอ้แม่นละ มื้อนี้ยังบ่ได้เวียกเลยว่าสิซักผ้าล้างพัดลมถูบ้านเนาะก็เหมือนเดิมปกตินะทุกคนถ้าบ่ได้ไปใส่เนาะ สับจากนะไปใส่ไม่ได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเฮ็ดกินเนาะ <laughs> อ๋อลืมเล่าทุกคนเล่าอีก นุชคิดว่าประกันสังคมนะมันเฮ็ดมันได้เทื่อละ อ่าเก้าร้อยแต่ความจริงบ่แม่นเนาะปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งก็คือเก้าร้อย อ้าวเราก็จ่ายไปเดือนละเดือนละห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าหักไปเท่าไหร่แต่ว่าเงินเดือนเขาเท่าไหร่มันก็สิหักไปห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนทุกเดือนเนาะนุชส่งมาโอ้ ตั้งแต่เฮ็ด เอ็ม โอ ยู มาแล้วทุกคนโอ้เสียงเครื่องกรองน้ำกระดังดัง น้องน้อยยังไม่ตื่นเลยหรือว่า อาจจะอาบน้ำอยู่หรือเปล่าเนาะทุกคน ครึ้มมากเลยทุกคนบรรยากาศทางนอกก็ได้ คือฝนสิตกอ๋อตกแล้วตกตอนไป <laughs> ตกตอนไปเนาะโอ้นป้าข้างบ้านเอาหน่อไม้มาให้แกบอกว่าเอามาจากนครนายกเนาะนุชก็นั่ง เว้าลิ้นกับน้องน้อยอยู่โอ้ยน่ารักมากเลย มีตั้งหลายดงอยู่กันหลายคนหน่อ หน่อไม้ไผ่บ้านได้นี่ทุกคน อยู่บ้านนุชก็แบบนี้แหละหน่อไม้ไผ่บ้านอันนี้ค่ะเขาเจ้าฮ้องหน่อไม้ไผ่บ้าน บักใหญ่หนึ่งแล้วก็มะนาวป้าเอามาให้ขอบคุณมากๆนะคะ นุชไม่รู้จะขอบคุณยังไงไหว้แล้วไหว้อีกนะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาไว้แกงวันหลังเนาะวันนี้น่าจะไม่ได้แกงเนาะเพราะอันนี้มันต้องต้มให้มันจืดซะก่อนจังสิได้กินพอละทุกคน ดีทุกคนสบ วัสดีตอนแลงเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารแลงนะทุกคน ไปไปเฮ็ดแนวกิน นุชอันปิ้งซี้นหมูไว้เนาะสิเฮ็ดป่นซี้นบ่ได้กินเมนูนี้ที่แบบสิบกว่าปีแล้วอะตั้งแต่โอ้ฝีมือแม่เนาะเคยได้กินแต่อยู่บ้านย่างซี้นหมูไว้ละกำลังสิสุกละเลยย่างเหมือนเดิมนะทุกคนนี่พอละซื้อมาห้าสิบบาทนะทุกคนนี่เสียงข้างบ้านมานี่น่าจะสุกแล้วนะทุกคน เมนูนี้นุชไม่ได้กินมาสิบกว่าปีทุกคน ชิมป่นซี้นก่อนชิมก่อนจะเป็นหมูที่เราปิ้งสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวนุชก็จะมาฟักนะไว้ตกฟักแล้วก็ไปตำนี่ทุกคนเครื่องปรุงไม่มีอะไรเลยนะ มีพริกป่น เกลือชูรส แล้วก็ <laughs> ใบผักหอมนุชลืมซื้อนะทุกคน ลืมจริงๆ แล้วก็มีน้ำซุป น้ำซุปนี่ต้มแล้วก็ใส่ปลาแดกน้อยนึงเนาะ นี่ก็จะเป็นเราจะตำนะทุกคน ตำให้มันมุ่นน้อยนึงเนาะซี้นหมูมันๆ ความจริงก็ไม่ต้องเอามันนะทุกคน ใครเคยกินไหมเมนูนี้ โอ้ความจริงพริกนี่ต้องใช้พริกขั่วสดๆทุกคน ชิมก่อนนะทุกคน ชิมแล้วจังใส่น้ำ อร่อยแล้วอะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะทุกคน น้ำนี่นุชเพิ่งต้มมานะทุกคน ต้มมาแบบ อุ่นๆอยู่เลยนะ ใส่ปลาแดกน้อยนึง เหมือนลาบเลยอะ แต่มันคือป่นเนาะ เหมือนลาบปลาเลยเนาะ นุชว่ามันไม่เผ็ด อืม เสร็จแล้ว ใส่แล้วผักผักหอม <laughs> ผักหอมก็ได้ โอ้ตายแล้ว คือทุกคัก ลืมอีหลีทุกคน ลืมอีหลีลืมอีหลอ <laughs> ใส่พอแต่มันหอม ใส่หมดเลยแล้วกันน้ำ เสร็จแล้วทุกคน น่ากินมาก แล้วก็นี่ก็คือหน่อไม้ไล่ทีเด็ดของเราก็คือหน่อไม้ไล่นะทุกคน กับข้าวเหนียวมีทั้งสีดำสีขาวคนเด้อนี่ <laughs> ความอยากกินของนุชนะทุกคน มามากินข้าวนำกันทุกคน อันนี้จะเป็นเศษมันเนาะที่มันมันๆนุชเอาออก มากินข้าวนำกันทุกคน น่ากินมากเลย น้องน้อยเพิ่งกินไปเมื่อกี้นะทุกคน กินตำเนาะ กินตำข้าวปุ้นเนาะ บางคนก็ถามว่าทำไมน้องน้อย หรือว่าไม่ถ่ายเห็นหน้าเนาะ มันเป็นสิทธิส่วนตัวเนาะ เราก็เขาไม่อยากให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายนะทุกคน อืม บางคนก็ข้องใจตั้งแต่ตอนที่คลิปไปเที่ยวแล้วแหละว่าทำไมไปสามคนเหมือนไปคนเดียวเนาะ คลิปนี้ก็สิบอกไปเลยว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวของใครของมันเลยทุกคนเราไม่ไปล่วงล้ำเนาะ คือเราก็ไม่ได้ไปจ้างเขาหรือว่าอะไรเนาะ ทุกคนกินข้าวนำกัน วันนี้มีเมนูป่นซีน <laughs> มีเมนูป่นซีนกับ ป่นซีนกับหน่อไม้ มาเด้อมาเด้อ อืม ชิมก่อนนะทุกคน อืม แซ่บอยู่เด้อ สีเหลืองๆนะไม่ใช่อะไรนะทุกคน มันคือมันหมูนะ อือหือ อืม อืม ตำด้วยหน่อไม้ อืม บอกเลยว่าฟินทุกคน บอกเลยว่าฟินมาก นุชไม่ได้กิน ตั้งแต่มาอยู่ไทยเนาะไม่ได้กินเมนูนี้ อยู่บ้านแม่สิมักเฮ็ดให้กิน อยู่บ้านนั้นฮ้อเมนูป่นซีนอยู่ไทยน่าจะบ่มีเนาะคล้ายๆลาบปลาเลย ข้าวเหนียวจ้ำลงไป บอกเลยว่าเมนูนี้ให้สิบไปเลยนะทุกคน อร่อยจริงๆ อืม อืม เมื่อคืนนี้ตากฝนกลับบ้านนะทุกคนฝนตก เขาให้ขี่แท็กซี่เนาะเขาจะเอาเงินให้แต่ว่า เขาจะให้ขี่รถสามคัน แต่ว่าไม่มีใครขี่หรอกนะ มีแต่คนแบบ อยากไป ซื้อแนวอยู่แนวกินของตัวเองเนาะก็เลยไม่ได้มีใครขี่ แต่แทนนู้นนั้นขี่ สี่คนเนาะ สี่สิบสี่สิบเอ็ดบาท แต่ว่าไม่ได้เอาเงินเขาเจ้าเลย ใช้เงินตัวเอง สะดวกสบาย ดีกว่า มาก็บ่มีหยังกิน ตำมาม่าใส่มะกอกกับน้องน้อยว่าแซ่บทุกคน เมื่อคืน ไม่มีข้าวเลยนะเมื่อคืนทุกคน กินกับมะเขือ เมื่อวานพี่ล่าหยุดทุกคน ก็ทำลาบไว้ เหลือมะเขือสามหน่วยโอ้พากันซัดมะเขือไป กับตำมาม่า อร่อยแล้วก็หมดเฉยอิ่มด้วยทุกคน ก็แบบสี่ทุ่มฝนตกตั้งแต่พี่ล่าบอกว่าฝนตกตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนะทุกคน กลับมาเขานอนหมดนะเมื่อวานสี่ทุ่ม อื้อหือ ฟิน มากมาก ช่วงนี้ของแพงยี่หลีทุกคนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่บ้านนุชไข่สองลูก ห้าพันนะทุกคน ไข่สองหน่วยห้าพัน พี่เลือกแท้นุชวะ ก่อนน่ะโอ้ยถือแต่ข้าวทุกคนไปดง ถือแต่ข้าวไปก็พอ ผักหญ้า หน่อไม้อหย่างเต็ม แต่ในเดี๋ยวนี้ไปดงไปป่า ต้องหาแนวกินไป เขาปลูกยางปลูกอ้อยทุกคน อืม เขาเขาแบบเขาจะฉีดยาแล้วก่อนหน่อไม้ที่แบบมันเคยมีหลายๆมันก็ตาย พืชผักอิหยังก็ตายเนาะเขาฉีดยา แบบของเฮาบริจิกอะ ฝนตกเนาะฝนตกน้ำไหลนะทุกคน มันก็ไหลมันก็หัวมันก็ปลิวมาใส่เนาะ ที่ดินดงนะทุกคนแบบ ผู้ใดไม่ได้ไม่ทะละทันไม่บ่ทันแล้วเขาจะแบบยึดเอาเลยอะ รุ่นปู่รุ่นย่าตายายอยู่แต่แบบ ผู้เฒ่ามา บ้านนอกนะ บ่มีใบตาดินบ่มีอหย่างเลย ไม่เอาแบบ พอแต่เป็นอันนั้นซื่อๆ พอหลายวันผ่านปี หลายปีผ่านไปเขาเจ้าก็มายึดเอาเลย ยึดเป็นของตัวเองนะ บางคนก็ขายทุกคน ถ้าบ่ขายก็ ถ้าบ่ขายก็เขาเจ้ายึดเอาเลย จำไม่ได้ สมัยนุชยังเด็กๆทุกคนมาไทยแรกๆดินตายายเนาะ ได้ขาย จักจักเฮกตาร์บ่จักแต่ว่าขายได้ สองหมื่น บาท ถ้ามาเป็นปัจจุบันนี้ อือหือ จะบอกว่าหลายแสนทุกคนมันมันหลายหมื่น หลายแสน ถ้ามาเป็นตอนนี้นะ อือฮึ แต่เอาคืนมาไม่ได้แล้ว เราคนบ้านนอกบ้านนาเนาะ คนในเมือง มาต้มมาต้มเอาเขาก็บ่ฮู้เขาบ่ได้เห็นหนังสือ บ่ฮู้หยังเลย ก็เลยเหลือสวนแต่แบบเป็นดินปู่ดินย่าที่แบ่งให้พ่อ เหลือซ้ำนั้นทุกคน นอกนั้นก็ไม่มี ตอนหิวคือสิกินหมด อิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะ ยังไม่ได้ซักผ้าเลยเดี๋ยวนุชไปซักผ้าต่อเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุชได้เด้อสำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนเด้อ สบายดี <laughs>